สวัสดีครับ everyone.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ อัปเดตหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนได้ชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ รวมถึงเรื่องของคุณริกกี้ด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งดีค่ะ เพราะว่าพลอยจะได้มีของเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ ฝากน้องไปด้วยหนึ่งวันของพลอยนะคะ เหมือนปกติเลยค่ะ ถ้าพลอยว่างจริง ๆ ในการทำงานของเราเคลียร์อะไรในแต่ละวันนะคะ เราก็จะออกไปแบบไปในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำนะคะ ทุก อี พี เนาะค่ะเนาะพลอยก็สิเว้าภาษาอีสาน ภาษาไทยนะคะ อันแบบผสมผสานกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็อย่าว่าพลอยเด้อค่ะ เพราะว่าพลอยอยากมี feeling อยากเว้าอีสานพลอยก็เว้า <laughs> อยากมี feeling แบบว่าเว้าภาษาไทยเสียพลอยก็เว้านะไม่ได้อยากแบบรู้สึกว่าการทำวิดีโอของพลอยรู้สึกแบบกดดันเกินไปนะคะ แบบลางเทื่อพลอยก็เว้าไทยบ่คล่องเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เว้าไทยตกลาวก็มีเด้อค่ะ ให้ทุกคนแบบเข้าใจพลอยในจุดๆนี้เด้อค่ะเด้อ <laughs> นะคะ วันนี้กินอะไร
Steak Kitchen by Mister Wood. Let's check.
นี่นะคะพี่น้องแล้วพาเรามากินสเต็กอีก ภารกิจต่อไปพ่อสิไปเติมแก๊สเด้อบัดนี้อีหยังเลยนี่
Fill up gas bottle. Buy gas.
ใบแก๊ส
ยาย need gas. ยายห้องรัว gas.
อันเราบอกว่าอัน อันมาเติมแก๊สให้คุณยายค่ะ คุณยายพลอยนี่แหล้วแล้วแก๊สเราเบิดยายพลอยอ่ะนะแล้วว่าอันเจแก๊สหมดแฟนพลอยสิมาตื่นมาเฮ็ดพวกกาแฟเนาะพลอยก็ว่าสองคนนี้เราคุยกันยังเนาะอันอีกคนนึงก็คุยบ่ฮู้เรื่องยายพลอยเราก็เว้าภาษาฝรั่งบ่เป็นเนาะแล้วก็นี่ฝรั่งก็ลองไปเปิดแก๊สมันบ่มีแล้วเราก็ย่างมาบอกว่าเธอ แก๊สยายหมดเพิ่นว่า ค่ะแล้วก็เลยชวนพลอยออกมาเติมแก๊สอันบ้านหลังใหม่พลอยที่พลอยทำน่ะเราก็ว่าอุ้ยเติมแก๊สปีหนึ่งปีหนึ่งกับเบิดหลายเด้เนาะพี่น้องบัดนี้เราก็เลยว่าครัวนะคะ ทุกคนเอาเป็นแบบว่าเตาไฟฟ้าเลยนะคะ ถึงมันสิแพงแต่กะเราก็ว่าการระยะยาวมันก็มันก็ดีกว่าเขาเติมแก๊สบัดถ้าเขาหิวข้าวหิวหยังเสียเขาสิเฮ็ดกินแก๊สกับเบิดจังสิแม่พี่น้องอือเราก็เลยแบบว่าบ้านหลังใหม่จะเอาเป็นเตาไฟฟ้าเลยจังสิแม่นั่นแหละค่ะพี่น้อง จ้าหมองเติมแก๊สแล้วหูแล้วจำได้เบิดลางเทื่อเราก็มาคนเดียวเด้พี่น้องพลอยบ่ว่างบางเทื่อก็เราก็มาคนเดียวมาเติมคนเดียวเฮ็ดคนเดียวให้เราเรียนรู้นะคะพี่น้อง อืมให้ให้แกเรียนรู้เอง มันก็มันก็อยู่บ่ไกลจากบ้านปานใดค่ะอยู่ พลอยเคยพูดไปนะคะว่า แฟนพลอยชอบกินพวกปลาส้มอ่ะแหนมหมูทอดเป็นแหนมหมูสุกนะคะ ไปทอดกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลาปลาส้มเอาไปทอดโรยหน้าด้วยหอมกระเทียมอะไรเงี้ยคือแฟนพลอยจะชอบกินแบบนั้นมากนะคะ ตลาดค้าปลีก เทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะคะนี่ พี่น้อง อ่าท่านนี้ นี่ไง ยาย นี่ คุณยายไม่อยู่เหรอคะ
เหมือนคืน
โอ้ สามสิบห้านะคะ อันนี้คือร้านที่แฟนกินประจำนะคะ คุณ
ใช่
คุณยายค่ะคุณตา ได้ค่ะได้ค่ะ เพราะว่าเผื่อเวลา
ใช่แต่เรากินไม่หมดเราก็จะได้กินไม่ได้นะเรา
ค่ะ เอาไปทอดค่ะ อ้าวคนนี้อยู่บายอะไร <laughs> ได้ปลานิ่นค่ะ
Fit. Fit.
ปลานิลสองตัวแล้วก็ปลาส้มสามตัวจ้ะบ้านพลอยกับสีอยู่ทั้งหลังบิ๊กซีเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพลอยสิพาไปเขามองนันเด้อพี่น้องบ้านพลอยเขาทั้งอันทั้งซอยสิเป็นหมู่บ้านค่ะหมู่บ้านห้วยหมู่บ้านสวนครัวเด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือทางเขาบ้านพลอยเด้อค่ะเด้อบ้านห้วยไปมันก็สิออกเบิดแล้วค่ะพี่น้องฝรั่ง
<laughs> นี่จ้า
ฝรั่งเราก็อยู่ได้เด้พี่
ฝรั่งจ้า
ฝรั่งเราก็อยู่ได้เด้พี่น้องให้กินหยังก็กินให้อยู่จังไดก็อยู่ไปนะจ้ะบ้านพลอยกับหลังนี่แหละค่ะอันนี้บ้านคุณยายพลอยนะคะได้จักมือได้สิแล้วจักเทื่อดอกบ้านก็ได้พี่น้องเอ้ยขอยก็อยากให้มันแล้วแล้วไว้ๆเพราะว่าแม่แฟนก็สิมาแล้วมันก็เหลืออีกสองอาทิตย์นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันบ่แล้วข้อยก็อยากให้เขามาเร่งให้มันแล้วอะนะแต่ก็สิไปเร่งเขาบ่ได้เพราะว่าบ้านมันอยู่ในสัญญาอยู่เนาะเอออันนี้ก็บอกบ่ถือพลอยก็บอกบ่ถือกันนะ <laughs> จ้ะก็เอาซ้ำใดก็ซ้ำนั่นละพี่น้องโอ้ยโอ้ยรีวิวแบบพีชีพนะคะทุกคน
I no no more more because there I fall in love.
อึดหมองนอนละบ่มานอนหมองนี้อึดหมองนอน
It's a spa massage.
อึด
บ่ไปนอนในที่นอนว่าซั่นดอกมานอนหยังกะสิตกตุบลงไปพุ่นเด้อจังได๋
ตกทุ่มรีรีวิวแบบพี่ชีพเนาะเออเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่จบจ้ะ <laughs> พอจะได้ออกไปไอโฮมโปรอีกแล้วค่ะทุกคนไปดูโซฟานะคะ จะได้ในตามสเปคที่เราอยากได้นะคะ ราคามันก็แรงราคาเท่าไหร่นะ
Fifty thousand.
มันก็บ่ได้ใหญ่ มันบ่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่กันน้อยๆแต่แบบว่าเรามักอะนะคะราคามันแรงไปเพราะก็เลยบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งไปอันโฟกัสร้านนั่นให้มามึงอีกร้านหนึ่งก่อนที่อยู่ในโฮมโปรนั่นแหละค่ะ เพราะยังตัดสินใจบ่ได้นะคะ ตอนแรกนะพ่อก็คิดว่าเฮ็ดบ้านนะให้แบบว่าอยู่ไป แต่พอมาเฮ็ดบ้านอีหลีน่ะ ทุกคนเชื่อไหมบ้านเท่ากับบ้าน อันนี้เรื่องจริงนะคะ ค่า built-in นะทุกคนที่สรุปราคาคร่าวๆมานะคะสองแสนห้า จะ built-in ตรงหน้าโทรทัศน์ built-in ข้างบนชั้นบนแล้วก็ห้องที่พลอยนอนอยู่ชั้นล่างบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลย พี่น้องเอ้ยเบิดไปแล้วสองแสนห้า มันหลายไปเพราะก็เลยว่าเอ้ยเรามี option ที่ดีกว่านั้นอย่างเพราะประหยัดใดกับประหยัดค่ะ เพราะว่าที่พลอยจะไปคุยกับเขาเนี่ยมันเป็นบริษัทแรกที่พลอยติดต่อไปเลยนะคือไปย่างมือของอยู่ในอันโฮมโปรนี่แหละค่ะพี่น้องผลงานก็โอเคนะทำบ้านมันต้องมีเงินสำรองจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนเราอะค่ะ ทุกคนตั้ง budget ของเราไว้ว่า ห้าหมื่นหรือเราไปดูสิ่งสิ่งนั้นอะของที่เราอยากได้สมมติโซฟาเราตั้ง budget ไว้อะห้าหมื่นแล้วเราไปดูอะเจ็ดหมื่นมันเกิน budget เฮา <laughs> พลอยก็เลยต้องแบบเออเป็นลมแน่จังหน่อยหนึ่งอย่างย้ำไดบานสิแล้วเนาะจะไม่มาปวดหัวแท้เนาะแต่มันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีความสุขนะคะทุกคนมันมีความสุขแต่บางครั้งเนี่ยบางทีเราคิดเยอะ คิดเยอะว่าเออเออเฮาใส่อันนี้มันสิงามบอเฮาเฮ็ดแบบนี้มันสิเป๊ะบอมันสิอีหยังบอคือคิดหลายอะนะพี่น้องอืมโฮมโปรโฮมใจโอ้ยจะแม่นมาดูเนาะข่อยเนาะ
พี่น้อง let's go ปะ Home Pro.
โอ้ยมื้อนี้ข่อยได้ใส่สมองอีกแล้วพี่น้องวันนี้สมองทำงานอีกแล้วค่ะพี่น้องไปไปเฮ็ดโอ้ยนาที We come check เอ่อ
Sofa and built-in.
โอ้ปะ sofa and built in นะคะ What you like built in อ่า this
This living room.
อันนี้ก็จะ เป็นอันข้าง
Maybe this this
ข้างเทิงค่ะ
upstairs.
นี่นะคะ เอส บี ก็จะมีหลายราคาโฮมโปรนะคะค่ะเซลล์ปวดหัวแล้วนะคะ <laughs> เซลล์ปวดหัวแล้ว built in ตัวนี้ในห้อง
Built-in
เออ ก็คือตัวนี้ค่ะ
uh, front.
ตัวนี้ที่เราเลือกนะคะ
อันนี้ wardrobe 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 ที่ที่เลือกเอาไว้
นี่ wardrobe ก็คือตัวนี้
Wardrobe. Oh, good now.
What you like
มันจะได้เป็นโทนคล้ายๆกัน
Color for option คุณลิกกี้นะคะได้ส่งข้อความมาหาแฟนพลอย คุณลิกกี้ได้ส่งข้อความมาหาแฟนพลอยนะคะใน Facebook ว่าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้นะคะเขามี plan ที่จะมาดูฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ก็คือเป็นฟุตบอลของ เอ เอฟ ซี อะค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนหน้านั้นคุณลิกกี้นะคะ plan ที่จะมาดูบอลก่อนที่พี่อีทเสีย แล้วก็คุณลิกกี้ได้มีการพูดคุยกับแฟนพลอยนะคะ ว่าจะมาดูฟุตบอลนะคะ จะมาชมฟุตบอลอ่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ
Yeah, Ricky, Ricky sent message that uh, he would like to come uh, Buriram, uh, Asian Champions League, uh, Buriram United, Melbourne, because Ricky, Melbourne is Ricky's hometown, home city in Australia. So Ricky will come uh, next Wednesday, uh, twenty-five <clears throat> on this month.
แฟนพลอยนะคะเราก็คิดอยู่ว่าเราสิพาอันคุณลิกกี้นะไปกินอาหารฝรั่งหมองใดนะคะ ในบุรีรัมย์นะ จริงๆ อาหารฝรั่งในบุรีรัมย์มีเยอะมากเลย ค่ะ ในตัวเมืองนะคะ เดี๋ยวพลอยกับจีซื้ออันขนมขนมเค้กที่พลอยชอบกินกับคุณเจนะ ไปฝากแม่คุณริกกี้ด้วยค่ะ คุณย่าน้องแฝดแม่จ้าพี่พี่น้อง คุณเจก็เลยกับพลอยบอกว่ากะสิซื้อไปฝากแล้วอะค่ะ ซื้อพวกขนมเค้กแล้วคือสิมักกันนะค่ะ คิดฮอดแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายค่ะกับชีวิตพลอยมื้อนึงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
Thank you มากมาก
Thank you for สำหรับทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่อง PloyJay Story นะคะส่วนวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ